สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสมามอบทุนและแจกของให้ ที่วัดสัทธาภิรมย์อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีร่วมกับ
เดี๋ยวจะดู
พระครูปริยัตินะคะ
ต้นโพ100 ปีนะคะ
จากวัดหัวลำโพง
ต้นโพใหญ่มาก
แล้วก็ร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะและนี่จะพาชมบรรยากาศในวัดแล้วก็บรรยากาศใน
ปี
งานที่แจกทุนกันนะคะ เชิญชมค่ะ
ต้นใหญ่จริง ตอนนี้เราอยู่วัดอะไรนะ ศรัทธาภิรมย์อำเภอสิงห์บุรี มันดี อันนี้เรามีต้นโพ100 ปี สูงใหญ่มาก ลำต้นใหญ่มาก บรรยากาศในวัดนะคะ แต่ข้างหน้าวัดลืมถ่าย วันนี้เราจะมาแจกของร่วมกับมูลนิธินะคะ นี่เราจะเข้าไปไหว้พระในโบสถ์นะคะ
ทางเราก็ขออนุญาตพาชมบริเวณวัดก่อนนะคะ
นี่เราเป็นไกด์ให้เราจะถ่ายรูป
เพราะว่าเราจะมีแจกของกันรอบบ่ายนะคะ เดี๋ยวก็จะมีถ่ายทำตอนบ่ายต่อเนื่องเลยค่ะ
ขยะอยู่ไหน
ไม่ทราบเหมือนกันเลยหาไม่เจอ
ตอนนี้พี่ชายเราจะพาไหว้พระในโบสถ์ก่อนนะคะ
ไปค่ะเข้าโบสถ์ค่ะ อ้าว เขาเปิดได้ค่ะ
มาถึงเราต้องสักการะในโบสถ์ให้เรียบร้อยค่ะ
อันนี้กี่บาท
ไม่รู้ไปดิ
เงินเยอะนะเนี่ย10 ดอลลาร์
10 เซน
10 ดอลลาร์มันก็ที่อะไร
อันนี้เป็นหอระฆังโบราณ
บางทีก็มาเป็นแบบว่าทำสวนสัตว์เลย
ใช่ อันนี้ในโบสถ์ศรัทธาภิรมย์เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูในโบสถ์กัน อ่ะเด็กๆเข้า เอาแม่ไปไหนแล้วนะ แม่
ไม่รู้เดินไป
เอาแม่หาย นี่เข้ามาในโบสถ์แล้วนะคะ อันนี้เป็นโบสถ์เก่าแก่ มาเด็กๆกราบพระค่ะ เด็กๆกราบพระอยู่นะคะ นี่พี่ชายเรากราบพระอยู่นะคะ บรรยากาศโบสถ์นะคะ กราบพระ
ไม่นั่งคุณเอาไว้ตรงนี้ก่อน
มีโบสถ์เก่าค่ะ เราออกให้พี่ๆเขาไหว้พระกันไปก่อน
ว่ากันไหม
เรากราบพระกันไปก่อนนะคะ เราออกมาข้างนอกค่ะ
คืออะไรวะเนี่ยอ๋อยุง อ๋อมด
มดค่ะ
มันมีปีก ทุกคนรู้ว่ามันมีปีก
มดมีปีกนะคะมดมีปีก
มันมีปีกอยู่นี่ มันมีปีกใส่พันนี้เนี่ย เฮ้ยอะไรอีกล่ะ มันมีปีกใส่
อันนี้เป็นเจดีย์ค่ะ เด็กๆก็จะสนใจกับระฆังค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะมีช่วงบ่ายจอนแจกของเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกรอบ
Signature ของที่นี่ก็คือฝุ่นเยอะมาก
signature ที่นี่คือความเก่าแก่
ไม่ใช่ฝุ่นเยอะมาก
คือความเก่าแก่คือมีความมีฝุ่น
ไม่ใช่
ไปแล้ว
ตอนนี้เราก็ไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาไปตอนเราจัดของแจกทานกันนะคะ จะมีสิ่งของมากมายเลย นี้หลวงพี่กำลังจัดเตรียมรถให้กับเด็กๆนะคะ
เศษมีเสียงด้วย ของแจกวันนี้ป้าดาจะเต็ม ป้าดามาพร้อมเสื้อผ้าแบรนด์เนม
อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะ
จะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง มีชุดสวยๆนะคะ แจกค่ะวันนี้แจก
ก็เป็นช่วงจัดเตรียมและประกอบรถให้เด็กๆนะคะ หลวงพี่กับพี่ๆก็ช่วยกันประกอบรถให้เด็กๆค่ะ อันนี้คือซึ้งในรถพระธรรมค่ะ พระทำรถให้เด็กๆนะคะ น่ารักมากค่ะ เด็กๆก็น่ารักค่ะ ช่วยกันยกของและเตรียมของให้น้องๆ ให้พี่ๆ ให้ป้าๆ เดี๋ยวตอนบ่ายก็จะมีมอบทุนให้กับผู้สูงอายุด้วยนะคะ เด็กๆที่นี่น่ารักมากค่ะ
เอารถเล็กออกก็ได้
ต่อช่วงเวลาค่ะ พี่ๆร่วมกตัญญูก็มาถึงพอดี มีถุงยังชีพแล้วก็จักรยานมาแจกเด็กๆด้วยนะคะ ของแจกแบบเยอะมากค่ะ กราบขอบพระคุณผู้มีอุปการะทุกท่านเลยนะคะ คือชาวบ้านและประชาชนที่นี่ดีใจจักรยานก็มาค่ะ จักรยานตั้ง 20 คันเลยนะคะ ของถุงยังชีพขนมเพียบค่ะ ขอบพระคุณพวกพี่ๆมูลนิธิทุกท่านนะคะ คุณครูอาจารย์ที่นี่ก็น่ารักค่ะ ช่วยกัน อย่างขันแข็งสองแรงแข็งขัน ช่วยกันดูเด็กตัวเล็กๆ กับพี่ร่วมกตัญญูภาพนี้คือน่ารักมากค่ะ อดถ่ายไม่ได้จริงๆ ช่วยกันน่ารักที่สุด ถ่ายไปยิ้มไปค่ะ คนถ่ายก็ถ่ายไปยิ้มไปอะค่ะ อิ่มบุญนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมเด็กๆ จัดแถวเด็กๆเพื่อจะรอรับทุนนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมถ้ามีโครง
แล้วก็รอของแจกการดีๆ เดี๋ยวเราจะนำมาเสนออีกนะคะ เราเต็มอิ่มไปด้วยรอยยิ้มและอิ่มบุญและอิ่มสุขนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ